คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาแค่ไหน เขามีความรู้สึกโรแมนติก และแอบปลื้มคุณอยู่ มีความว้าวุ่นอยากทักหา อยากเจอหน้าคุณ พลังงานออกมาชัดมากว่าคุณมีอิทธิพลลึกซึ้งต่อหัวใจของเขา เขาแอบปลื้ม แอบประทับใจ แอบคิดถึง เขาพยายามเก็บอาการ แต่ใจยังหวั่นไหว เพราะคุณมีทั้งความอบอุ่น ผสมกับความน่าหลงใหล ภายนอกเขาอาจดูนิ่ง สุภาพ หรือเข้าถึงยาก แต่จริงๆ เขาคิด วิเคราะห์ และจับตามองคุณตลอด คุณมีอิทธิพลต่อเขา จนเขาพยายามใช้เหตุผลกลบความรู้สึก ไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้คือตัวแทนของคนที่ครองพื้นที่ในหัวใจใครบางคนไปแล้ว ความสวย ความหล่อ ความมีเสน่ห์ ความเป็นตัวเองทำให้เขาหลงรักคุณง่ายมาก Temperance เขาพยายามถ่วงสมดุลความรู้สึกตัวเอง เขาคิดถึงคุณบ่อย แต่พยายามคุมอารมณ์ไม่ให้ตัวเองเผลอ in love กับคุณมากเกินไป